Hello, good morning everyone. สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับคุณครูองุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูองุ่นนะคะ วันนี้ก็หลังจากที่คุณครูได้นำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทบทวนนะคะว่าชื่อสัตว์แต่ละตัวเนี่ยชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองฝึกฝนคำศัพท์นะคะ โดยการที่ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็มีอารมณ์ร่วมไปกับคุณครูนะคะ หมายความว่าถ้าคุณครูถามนะคะว่าเป็นรูปใดนะ ให้นักเรียนลองนึกไว้ในใจหรือพูดออกมานะคะ ว่าเป็นเลขอะไรแล้วมาดูกันนะคะว่านักเรียนเนี่ยถูกหรือเปล่านะอ่ะคำแรกเลย ง่ายมากนะคะ easy easy นะคะคำนี้ panda panda ตัวไหน เลขที่สองถูกต้อง panda อันนี้มันทับศัพท์อยู่แล้วนะคะคำต่อมาค่ะ snake snake รูปไหนเอ่ย snake ที่มันดุดุอ่ะสิงโตเปล่า ไม่ใช่นะคะคำตอบก็คือหมายเลขห้านั่นเองนะคะคำใดนะคะคำต่อมาค่ะ elephant elephant ตัวไหนเอ่ย เลข เลขที่หกถูกต้องค่ะ elephant คำต่อมาค่ะ butterfly butterfly ตัวไหนเอ่ย butterfly คำตอบคือหมายเลขสี่ค่ะ ต่อมาค่ะคำที่คำว่า lion lion มีให้เลือก หมายเลขเจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เหลือสองคำแล้วนะ คำนี้ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวคุณครูเฉลยเลยนะคะคำนี้ dolphin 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 ก็คือปลาโลมานะคะปลาโลมานั่นเอง อันนี้ค่ะข้อที่สามก็จะเป็น horse นะคะ horse horse ก็คือเป็นม้านั่นเองนะคะ horse เพราะฉะนั้นเนี่ย จากที่นักเรียนได้ทบทวนไปแล้วนะคะ ไหนใครทำถูกหมดทุกข้อเลย ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะอ่ะต่อมาเดี๋ยววันนี้ครูให้นักเรียนนะคะนำสมุดขึ้นมานะคะ เขียนนะคะ โดยให้นักเรียนลอกโจทย์เหมือนคุณครูเลยนะคะ โดยตรงนี้ข้างหน้านะคะ ให้เว้นคำเอาไว้เติมนะคะ ขีดเส้นเหมือนคุณครูเลยนะคะ และนำตัวอักษรข้างบนนะคะ มาใส่ให้ถูกต้อง ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณครูอยากให้นักเรียนทำเองนะคะ และอย่ากลับไปดูหนังสือนะ วิธีทำก็คือให้นักเรียนเนี่ยเอาตัวสีแดงนะคะ มาใส่ไว้ในนี้นะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งคำว่า lion lion เสียงลอลิงถูกไหม lion เสียงขึ้นต้นเป็นลอลิง ตัวไหนที่มันแทนเสียงลอลิงเลเลอ่าจำได้ไหมนะ ข้อที่สองค่ะ ออกเสียงว่า snake snake เสียงซอโซ่นั่นเอง เอ๊ตรงกับพยัญชนะใดนะ ข้อที่สามค่ะ p p panda p p panda เสียงพอพานนะ ข้อที่สี่ค่ะ number four อ่านออกเสียงว่า d d dolphin d d dolphin เสียงอะไรเอ่ย ดอเด็กนะคะ ข้อที่หกค่ะ h h horse h h horse เสียงเหมือนฮอนกฮูกนะจ๊ะ ข้อที่ห้า p p parrot p p parrot เสียงอะไรนะ ข้อที่เจ็ดค่ะ b b butterfly b b butterfly ข้อที่แปดค่ะ a a elephant a a elephant นะคะ ก็คือให้เอาตัวแดงมาใส่นะ เช่นยกตัวอย่าง อันนี้ l l lion อ่ะครูเฉลย อ่ะเป็นตัว L ค่ะ อ่ะนักเรียนก็ใส่ตัว L ลงไปแบบนี้นะคะ อย่าลืมลอกโจทย์ด้วยนะ โอเคนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีมีแบบฝึกหัดนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ทำลงในสมุดนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เอาไว้ทบทวนวิธีการทำทำเช่นไรนะคะ วิธีการทำก็คือให้นักเรียน look at the picture ดูรูปภาพ and cross out the missing animals หมายความว่าให้นักเรียนขีดฆ่านะคะ ขีดฆ่าแบบนี้เลย ตึ๊ด เหมือนเหมือนตัวอย่างเลยนะคะ ตรงที่มีคำศัพท์นะคะที่มันไม่ไม่ใช่คำที่อยู่ในตรงกับรูปภาพนะคะอ่ะยกตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง I can see can ตัวนี้แปลว่าสามารถ I แปลว่าฉัน see แปลว่าเห็น ฉันสามารถเห็นนะคะ I can see a snake มี snake ไหมอ้าวมียังไม่ต้องค่ะ a parrot parrot ตัวนี้นะคะ แปลว่านกแก้ว มีนกแก้วไหม ไม่มีนักเรียนไม่ต้องอ่านต่อเลยค่ะ ขีดเส้นใต้ ขีดทิ้งไปเลย โอเคไหม แบบนี้นะคะ ต่อมาข้อที่สอง I can see a horse มี a horse ไหม A lion and a panda A ขีดทิ้งตัวไหนดีนะ นะคะ ต่อมาก็จะเป็นข้อ สาม มันมีมันมีหลายข้อนะคะ ก็ให้นักเรียนลองฝึกฝนเอง โดยคุณครูอนุญาตให้ดูหนังสือได้นะคะ ให้ดูหนังสือได้จะได้เป็นการจำแล้วก็สามารถทบทวนคำศัพท์ไปด้วยในตัวนะคะ อ่ะ ต่อมามีการบ้านอีกแล้วนะจ๊ะ หน้าข้างๆเลยถัดไป วิธีการทำเดี๋ยวครูจะอ่านคำนะคะ และให้นักเรียนเนี่ยขีดฆ่าเหมือนเดิมเลยคำที่ไม่ not ไม่ใช่สัตว์นะคะ พูดง่ายๆว่าขีดฆ่าคำที่ไม่ใช่สัตว์ เดี๋ยวคุณครูอ่านออกเสียงให้ฟังนะคะ ข้อที่หนึ่ง horse clock snake parrot panda ข้อที่สอง dolphin lion elephant board panda ข้อที่สาม door parrot lion snake horse ข้อที่สี่ panda elephant horse lion window ข้อที่ห้าค่ะ snake hat lion elephant horse ข้อที่หกค่ะ lion panda snake horse computer ขีดฆ่าคำที่ไม่ใช่สัตว์นะ ขีดฆ่าแบบนี้นะ โอเค ไม่ยากนะ และต่อมาค่ะด้านล่างเลย อันนี้ง่ายๆนะคะ เป็นเกม Find the animals in the word snake and circle them. Circle แปลว่าวงกลมนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยหาชื่อสัตว์นะคะ เหล่านี้ที่อยู่ในตารางสีส้มเนี่ย พอหาเจอแล้วนะคะ หาอยู่ในตัวเจ้างูนี้ ถ้าหาเจอแล้วให้นักเรียนวงกลม ยกตัวอย่างเช่นนี้ค่ะคำนี้คำว่า snake เขาหาเจอแล้วเขาก็วงกลมนะคะ แล้วก็ขีดฆ่าทิ้งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนคำศัพท์นั่นเอง ก็การบ้านก็จะมีวันนี้ก็จะมีหน้าที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็จะเป็นงานตัวนี้นะคะ ก็งานจะเยอะนิดนึงเนาะ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกนะคะสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็อยากให้นักเรียนตั้งใจแล้วก็ทำเองนะคะ สู้ๆค่ะนักเรียนคิดถึงทุกคนเลย